คุณหมอคะตอนนี้หนูมีปัญหานะผิวแห้งมากเลยแล้วก็ดูโทรมโทรมค่ะเวลาไปเจอเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นรุ่นพี่มากกว่าเป็นรุ่นเพื่อนเลยค่ะทำยังไงดีคะ โอเคครับวันนี้ครับผมจะมาให้นะครับห้าอาหารนะครับที่ท่านทานแล้วเนี่ยผิวของท่านสุขภาพผิวของท่านเนี่ยจะดีจากภายในสู่ภายนอกเลยผมบอกเลยครับว่าเสื้อผ้าที่สวยที่สุดนะครับก็คือผิวหนังของท่านดังนั้นถ้าผิวหนังท่านไม่ดีมีปัญหาแน่และอาหารธรรมชาตินะครับผมแนะนำเลยครับว่าดีกว่าอาหารเสริมแน่นอนนะครับอันดับแรกครับนั่นคือ fatty fish นะครับหรือว่าปลาที่มีไขมันสูงเช่นปลาพวกแซลมอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้หาทานง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอันที่สองครับนั่นคือถั่วที่มีไขมันดีสูงก็คือถั่วเปลือกแข็งนะครับแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมียนะครับถั่วลิสงก็ได้นะครับอันที่สามครับนั่นก็คืออะโวคาโดครับไขมันดีสูงจี๊ดๆแนะนำให้ทานเลยนะครับลูกขนาดกลางวันละครึ่งถึงหนึ่งลูกได้นะครับโอเคเลยนะครับอันที่สี่คือ bone broth ครับ bone broth คือน้ำต้มกระดูกตัวนี้มันจะมีคอลลาเจนเยอะนะครับท่านไม่ต้องผสมอะไรเลยใส่เกลือชมพูนิดนึงนะครับเอาน้ำต้มกระดูกมาต้มนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับแบบนี้ได้คอลลาเจนแบบเน็ตๆเลยแล้วดีต่อผิวหนังมากนะครับและอันที่ห้าครับนั่นคือผักใบเขียวและผักที่แนะนำนะครับก็เช่นผักตระกูลเคลต่างๆนะครับหรือว่าเป็นบรอกโคลีนะครับพวกนี้นะครับมีสารต้าน antioxidant และผิวของท่านเนี่ยจะเปล่งปลั่งสวยงามมากๆครับโอเคครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามรอรับเทคนิคดีๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย